Minecraft เอาชีวิตรอดโดยไหวตอนที่สิบ ความเดิมตอนที่แล้วผมนั้นได้ออกผจญภัยออกจากบ้านของผมนะครับแล้วก็ได้มาเดินทางมาเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้ได้มาอยู่ในพีระมิดนั่นเอง และผมก็ต้องการที่จะออกเดินทางต่อนะครับผม ก็เลยออกเดินทางต่อทันทีการเดินทางนะครับเดินทางไปไกลมากๆจนได้ไปเจอกับไบโอมใหม่นะครับผมมันเก่าแล้วแหละ แต่ว่ามันใหม่สำหรับผมนะ มันคือไบโอมที่มีกบนั่นเองครับผมเป็นไบโอมที่เหมือนว่าจะเป็นชีวนิเวศแห่งโคลนมั้งนะ มันมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับผมมันต้นโกงกางมั้งแล้วก็มีกบนะครับผมนะแล้วก็เป็นบึงเป็นบ่อน้ำเยอะด้วยนะครับผมนะซึ่งผมชอบมากเลยเก็บพันไม้ของป่านี้มานะครับผมแล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรในป่านี้นอกจากพันไม้น่าสนใจนะครับนะก็เลยเก็บมาแค่พันไม้นะครับผมแล้วก็ออกเดินทางต่อนั่นเอง และไม่ได้มีแค่พันไม้นะครับผมเก็บมอสมาด้วยนะครับผมหรือว่าวิกผมบนโซโลนั่นเองนะครับนะ โดยมอสเนี่ยนะครับเอาไปปูพื้นบ้านได้ก็น่าจะสวยดีนะครับก็เลยเก็บมาด้วยในระหว่างทางนะครับ หลังจากเดินออกจากป่านะครับผมก็ได้เจอกับทุ่งสวรรค์น่านั่นเองนะครับผมผมก็ได้ได้เก็บพันไม้ของต้นอาคาเซียมาเป็นของที่ระลึกด้วยนะครับผมนะแล้วก็เดินทางต่อไปเลย ผมได้เดินทางออกมาเจอถ้ำแห่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้รู้สึกคึกขึ้นมานั่นเองนะครับก็เลยเข้าไปในถ้ำนั้น แล้วก็บุกโจมตีกับพวกซอมบี้นะครับพวก สัตว์ประหลาดในป่านะครับผมเป็นในในป่าในถ้ำเออ ก็มีผีโครงกระดูกนะครับมีซอมบี้นะครับผม แล้วก็มีแมงมุมนะครับผมนะซึ่งอันตรายมากๆนะครับแต่ผมก็สามารถจัดการมันได้ทุกตัวเลยนะ เดินทางได้ไกลประมาณสองร้อยหรือสามร้อยบล็อกนะครับก็ได้มาเจอกับ biome jungle นั่นเองครับเป็น biome ที่มีของที่ระลึกเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพันไม้นะครับ เมล็ดโกโก้นะครับต้นไผ่นะครับผมแล้วก็มีแพนด้าด้วยนะครับผมนะอืม ดีสุดๆไปเลยนะครับผมอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับนะป่า jungle เนี่ย และในป่านี้ก็มีนกแก้วด้วยนะครับผมนะผมก็เลยได้ทำการเลี้ยงนกแก้วตัวนี้เลยนะครับผมนะมันก็มายืนที่ไหล่ผมนะ น่ารักจริงๆหลังจากนั้นนะครับผมก็เดินทางออกมาจากป่า jungle นั่นเองแล้วก็เหมือนว่าจะค่ำแล้วนะครับก็เลยจะมานอนในเกาะเล็กๆนี่นะครับผมแต่ผมก็เสียเวลาจนเกินไปจนผมถูกไล่ล่าโดยซอมบี้นั่นเอง ในเวลานี้ผมต้องรีบหนีอย่างเร็วเพื่อที่จะตั้งเตียงแล้วก็นอนแต่ผมลืมนอนครับ ซอมบี้มันไล่ผมก่อนผมก็เลยรีบ ต่อตัวเองขึ้นไปนะครับผมสูงๆนะครับและผมก็ไม่ได้กด save เตียงไว้ด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้ถูกทุกอย่างนะครับตามล่านะครับไม่ว่าจะเป็นผีโครงกระดูกนะครับซอมบี้ creeper นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับอืมตายอย่างแน่นอนครับคิดในใจอย่างนี้เลย เออถ้าได้ยินเสียงแปลกๆนะครับก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่านกแก้วนะครับมันเลียนเสียงของสัตว์อื่นนะครับมันก็เลยเลียนเสียงซอมบี้นะครับผมเลียนเสียง creeper นะครับซึ่งร้อนหูอย่างมากครับมันทำทำไมวะนกแก้วตัวนี้นะ หลังจากที่นะครับเริ่มคิดว่าปลอดภัยแล้วนะครับก็เลยลงไปด้านล่างนะครับแต่แม่งโง่ชิบเป๋งเลยนะครับนะหลังจากที่ลงมาด้านล่างครับก็เริ่มทำการปักไฟนะผมเพื่อความสว่างนั่นเองแทนที่จะนอนนะไปปักไฟทำ ทำไมวะฮะ ถามตัวเองนะครับไปทำไม ทำไมไม่กดที่เตียงจะได้นอนสักทีนะครับนะ แต่ผมเนี่ยก็ ปักให้หมดเลยนะ ให้มันสว่างให้หมดเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับนะ ปักให้มันหมดเลยครับ แต่ไอตัวที่มันเกิดมาเนี่ยมันไม่ได้หายไปนะครับนะ มันยังตามล่าผมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายมากครับ พยายามกดที่เตียงนะครับ กดสิ เอ้า แล้วทุบทำไมวะ มัน มันอะไรของมันเนี่ย เอ้า แล้วกดไปนะครับ มันบอกว่าเตียงอยู่ไกลเกินไปครับผม เข้าไปใกล้ๆกดอีกไม่ได้ครับ ทำไมกันนะ พยายามกดที่เตียงครับ เพื่อที่จะ save ชีวิตของตัวเองนะครับ แต่ไม่ได้ครับผม ช้าเกินไปเสียแล้ว ผมก็ได้ตายโดย skeleton ยิงผมนั่นเอง โคตรปัญญาอ่อน หลังจากนั้นนะครับ ผมก็รู้สึกซึมไปเลยนะครับผมนะ เล่นมาทั้งหมดนะครับ ได้เจอทั้งแอปเปิลทองนะครับผม ได้เจอ biome ใหม่นะครับผม ได้เจอป่า jungle นะครับผม ได้นกแก้วมาเลี้ยงนะครับผม ได้เจอ biome ที่มีกบนะครับ ได้เจอพีระมิดนะครับผม ได้ ที เอ็น ที มาด้วยนะครับนะ รู้สึกท้อมากครับ ตายไปทำไมวะ โอ้ย แทนที่มึงจะกดเตียงไอ้ แคนเอ้ย กลับมาเกิดที่ เก่าที่เดิมของเรานะครับผม ผมได้ทำการทำสัญลักษณ์ไว้แล้วนะครับผมนะ ก็เลยกลับบ้านได้ถูกต้องนั่นเอง แต่นะครับผมก็ได้เจอ skeleton หนึ่งตัวมาขวางผมนะครับนะ มันมีธนู enchant ที่โคตรสุดยอดนะครับผม แต่ด้วยความที่ผมเนี่ยหมดอะไรตายอยากแล้วนะครับผมก็เลยเออ ยิงมาผมก็ต้องฆ่ามันให้ได้แล้วว่าไม่สนอะไรแล้วนะครับนะไม่สนอะไรแล้วนะ ก็เลยทำการต่อสู้กับเจ้านั่นนะครับผมจนสามารถเอาชนะมาได้ แล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนั่นเอง หลังจากที่กลับมาถึงบ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำนะครับผมก็ กินนะครับ เก็บเกี่ยวนะครับผม กินอีกรอบนะครับ เลี้ยงม้านะครับ เลี้ยงไก่ วนๆซ้ำๆไปไม่รู้จะทำอะไร ก็เลย เดิมพันกับยุคสมัยใหม่นะครับ ด้วยการที่ผมจะเอา pickaxe เพชรของผมนะครับ ไปขุดเหมืองนั่นเองนะครับผมนะ เพราะว่านะครับ <laughs> เหล็กในตัวผมแม่งหายหมดแล้วนะครับ ถ้าจะให้ผมไปฟาร์มเหล็กนะครับ ก็ขี้เกียจไปนะครับไกลซะเหลือเกินนะครับนะ ผมก็เลย ทำการใช้ pickaxe เพชรนี่แหละครับ เดิมพันไปเลยว่า ก็ต้องก็ต้องได้ของที่ดีกว่านี้ ก็เลยขุดเหมืองยาวๆครับผม ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ได้เจอถ่านนะครับ ได้เจอเหล็กนะครับ เจอสองอย่างนี้เลยนะ จนได้ไปได้ยินเสียงซอมบี้เข้านะครับผม ผมก็เลยทำการขุดสำรวจนะครับว่ามันมีอะไรแถวนี้หรือเปล่า แล้วก็ได้เจอกับถ้ำใหม่นั่นเอง แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป ผมมาสำรวจดีไหม <laughs> ตายอย่างแน่นอน